สวัสดีเจอกับผม สี่สิบเจ็ด อีกแล้ว เอาล่ะไม่รอช้าผมจะต้องให้ยาสลบแก่ชายคนนั้น ก่อนที่เราจะเข้าไปผมขอเปลี่ยนเสื้อก่อน
แม่มันจังหอมฉุย
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูนะมึง
เฮ้ยไม่ได้ยินแม่
เปลี่ยนเสื้อแล้วผมเห็นคนในป้อมยามผมเลยให้ยาสลบตลอดกาลแก่เขา จากนั้นผมหาที่นอนใหม่ให้แก่เขา ชิบหายละเพื่อนเขาเห็น
สุขสันต์วันเกิดไอ้เหี้ย
ชิบหายละยาสลบหมด ตอนนี้ผมกำลังถูกล้อมหลัก
ไอ้สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ไม่มีกระสุนเอาไอ้นี้ไปก่อนแล้วกัน ไอสัตว์ยิงกูเยอะหรอ หลังจากนั้นผมได้เปลี่ยนชุดแล้วเนียนเข้ามา ผมอยู่ใกล้เป้าหมายแล้วเก็บสองคนก่อนแล้วกัน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ๊ยปืนลั่นโทษที นี้นายไม่ได้ยินเสียงปืนจริงๆหรอ งั้นเดี๋ยวช่วยให้ไม่ได้ยินอีกเลย เอาล่ะกลับบ้านกันดีกว่า